สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราก็มาพบกับรายการ Y for You วันนี้เราจะมาส่องประวัตินักแสดงจากซีรีส์แนวโรแมนติกแฟนตาซี ในจักรวาลคู่ขนาน Vice Versa รักสลับโลก ประวัติซีทวินันท์อนุกูลประเสริฐ เกิดวันที่ 13 เมษายน พศ 2542 ด้านการศึกษา คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ปัจจุบันเป็นนักแสดงสังกัด GMMTV และกำลังจะมีผลงานซีรีส์เรื่อง รักสลับโลก Vice Versa ประกบคู่กับจิมมี่ จิตรพล โพธิวิหคสามารถ ประวัติจิมมี่ จิตรพล โพธิวิหค เป็นนักแสดงชายชาวไทย ภายใต้สังกัด GMMTV เริ่มเป็นที่รู้จักจากบทไวในเรื่องซีรีส์ Bad Buddy The Series แค่เพื่อนครับเพื่อน จิมมี่ เกิดวันที่ 21 สิงหาคม พศ 2537 อายุ 27 ปี จบการศึกษาชั้นมัธยมจากโรงเรียนอัสสัมชัญ และจบปริญญาตรีจากคณะแพทย์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในปี พศ 2564 จิมมี่ปรากฏตัวในฐานะนักแสดงครั้งแรกในบทบาทไวจากซีรีส์เรื่องแค่เพื่อนครับเพื่อน และเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นจากบทบาทนี้ ปี พศ 2565 GMMTV ได้ประกาศซีรีส์เรื่อง Vice Versa The Series รักสลับโลก ที่จะถ่ายทำและออกอากาศในปี พศ 2565 นี้ นำแสดงโดยจิมมี่ จิตรพล และซีทวินันท์ คุณผู้ชมสามารถติดตามชม Vice Versa รักสลับโลก ออกอากาศทุกวันเสาร์ เวลา 20:30 น.ทางช่อง GMM 25 และรายการ Y for You ของเราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ